สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ครับ ข้อความสำคัญจากเบื้องบนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น แล้วมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา ข้อความสำคัญจากเบื้องบนครับ หยินครับ Mending ครับ ก็จริงๆก็เหมาะสมกับหัวข้อนะเพราะพลังงานหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมา ผมว่าทุกครั้งที่ เรากำหนดหัวข้อ บางอย่างมันพลังงานจากไพ่อะเขาสื่อสารกันได้ตรงมากๆคือผมสังเกตนะว่า คนที่เลือกกองที่1เนี่ยนะครับ ข้อความสำคัญเรื่องแรกเนี่ยณเวลานี้เนี่ยนะครับ คือเป็นเหมือนถ้าเป็นนักกีฬานะถ้าเป็นการเปรียบเทียบคือเก็บตัว คือพลังงานเนี่ยอยากให้คุณเก็บตัว อยากให้คุณแบบ ใจเย็นกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองก่อน คือ พลังงานเหมือนกับว่าถ้าถามว่าตอนนี้ควรเสี่ยงไหมควรเสี่ยงควรเริ่มทำอะไรเสี่ยงๆไหม พลังงานบอกเลยไม่ควร พลังงานบอกเลยนะว่าพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะเก็บเกี่ยวความสุขนะครับเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย มีความสุขก่อน มีกำลังใจก่อนถ้าคุณเคยผ่านความผิดพลาดเคยผ่านความผิดหวังมาเนี่ยนะณเวลานี้สำคัญมากๆที่คุณจะเริ่มกลับมามองตัวเองกลับมาให้โอกาสตัวเองและกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีกลับมาโฟกัสกับคนที่เขารักคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้สึกและความทรงจำดีๆต่างๆรอบตัว นะครับดีกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าถึงช่วงเวลาไหนที่ควรจะเริ่มควรจะทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าณเวลานี้ พลังงานอยากให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบันและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตมากกว่านะครับถ้าอยากจะเริ่มทำอะไรก็ศึกษาหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเสี่ยงก้อนใหญ่อย่าเพิ่งเสี่ยงทีเดียวนะครับค่อยๆเริ่มจะดีกว่านะครับ2เหรียญครับ4เหรียญครับ The Fool ฮะ The Lover ครับ8ถ้วยครับ เด็กเหรียญครับ ราชินีเหรียญครับ เด็กไม้ครับ ราชาดาบครับและ5ถ้วยครับ ข้อความสำคัญเรื่องแรกจากเบื้องบนนะครับ อันดับแรกอย่าทำตามใจตัวเองเกินไปนะครับ เอาง่ายๆครับอย่าประมาทครับ เพราะว่าพลังงานชีวิตเนี่ยอยากให้คุณวางแผน สถานการณ์ของตัวเองให้ดีก่อนนะเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินสำคัญนะครับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ข้อความเรื่องแรกนะฮะจัดการเรื่องเงินให้ดี นะครับจัดการชีวิตของตัวเองให้ดี อย่าทำตามอำเภอใจตัวเองทุกเรื่อง นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อความรักนะฮะและความสัมพันธ์นะฮะ อาจจะเสียคนดีๆไป นะครับบางครั้งการสูญเสียคนดีๆไม่ได้หมายถึงคนรักก็ได้อาจจะหมายถึงเพื่อนพี่ที่เขาอาจจะเห็นว่าเรา ทำอะไรที่เรามันประมาทหรือเราทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองอยากจะฝากคนกองนี้เอาไว้เลยว่า ให้ระวังให้ดีอย่าประมาทเอาง่ายๆอย่าประมาทจะทำอะไรจะใช้อะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดี นะครับแต่คนกองนี้เนี่ยพลังงานชีวิตนะเวลานี้ค่อนข้างแบบ มันค่อนข้างสนุกเพราะว่า คือคนกองนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่า กล้าใช้ชีวิต นะครับไม่กลัวความผิดพลาดไม่กลัวว่าตัวเองจะไม่มี เพราะว่าผมว่าคุณน่าจะมีความเชื่อมีความคิดในแบบอะไรบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นคุณจะผ่านไปได้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคนกองนี้เนี่ยมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะ มีความคิดเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างหนักแน่น กล้าคิดกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นสุดท้ายอ่ะไม่ว่าความผิดพลาดมันจะเกิดในแบบไหน ผมเชื่อว่าคนกองนี้จะเรียนรู้จากมัน คือถ้าไม่ผิดถ้าไม่พลาดคนกองนี้ก็จะไม่เข้าใจ สุดท้ายบางอย่างมันต้องเกิดขึ้นก็ต้องยอมให้มันเกิดขึ้นเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้สามารถเรียนรู้อะไรได้เลยนะครับ The Empress ครับ 5ไม้ครับนะครับก็คนกองนี้พลังงานนะเหมือนคนมีบุญนะ คือ เป็นคนดื้อเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองบางครั้งเป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเองแล้วก็เกิดความผิดพลาดนู่นนี่นั่นแต่ คุณกลับมาได้เสมอ พลังงานของคนกองนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นเหมือนคนที่มีบุญจริงๆคือไปอยู่ไหนทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนรักมีคนชอบผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคอยช่วยเหลือคอย support นะครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าพลังงานช่วงนี้ ถ้าจะทำอะไรเนี่ยตามที่ผมบอกไปเลยว่ามันไม่ควรจะเริ่ม มันยังยากอยู่ นะครับแต่ถ้าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยไม่ได้คาดหวังจะให้มันเกิดขึ้นเร็ว อันนี้โอเคแต่ถ้าจะทำอะไรด้วยความเร่งรีบถ้าจะเริ่มอะไรด้วยความเสี่ยง อย่าพึ่ง นะเพราะพลังงานยังอยู่ในช่วงเวลาที่มันยากอยู่ นะครับคนเรานะถ้าดวงขึ้นนะทำอะไรก็ง่าย แต่ถ้าดวงเนี่ยยังไม่เปิดดวงยังไม่ขึ้นเนี่ย แม้จะเป็นเรื่องง่ายก็ยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่ยังไม่แนะนำให้เริ่มอะไรที่มีความเสี่ยง นะครับหรือเริ่มอะไรที่มีความยากจนเกินไปนะครับ9ดาบ The Devil ครับ The Hermit ครับและ3เหรียญครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้เนี่ย ช่วงนี้เรียกได้ว่า พลังงานชีวิตค่อนข้างสนุก นะครับ คือ คนกองนี้คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเวลาที่คุณต้องการอะไรหรืออยากทำอะไรเนี่ยบางครั้งห้ามไม่ได้ห้ามไม่อยู่ ก็ต้องรอให้เขาทำเองนะครับรอให้เขาเจอเอง เพราะฉะนั้นคำแนะนำเดียวที่ผมจะบอกจากพลังงานหน้าไพ่ก็คือว่า จัดการชีวิตตัวเองให้ดี โดยเฉพาะเรื่องเงิน นะครับ บางเรื่องเนี่ยอะไรที่ไม่ควรทำไม่ควรประมาทอย่าไปทำ อย่าไปเสี่ยง นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณคิดมาก บางเรื่องนะ บางอย่างอ่ะมันไม่จำเป็นต้องให้เราทำให้เราคิดมากอ่ะแต่เราก็ไปสรรหาทำให้เราคิดมากอ่ะเพราะฉะนั้นคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า โฟกัสแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์โฟกัสแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจะดีกว่านะครับ อันนี้คือข้อความจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ เราทุกคนมีช่วงเวลาที่ไร้เดียงสา หรือความจริงแล้วคนกองนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเข้าใจตนเองให้ได้มากที่สุดก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเรารอจนกว่าจะพร้อมเราจะต้องรอไปตลอดชีวิตครับ โอ้พลังงานของคนกองนี้ค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจให้ดี เหมือนกันเพราะว่า มีความสำคัญมีแก่นที่ พยายามจะสื่อสารถึงคนกองนี้จริงๆแล้วผมว่าคนกองนี้จะเข้าใจ นะถึงพลังงานที่ กำลังจะบอกคุณอยู่นะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่2ครับ ข้อความสำคัญจากเบื้องบนถึงคุณครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆและสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ มาครับขอ พลังงานนำทางจากเบื้องบน3ใบครับ นะครับก็ โอเค คนกองนี้เหมือนกำลังจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ อาจจะเป็นโอกาสนะอาจจะเป็นโอกาสในการทำอะไรบางอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้นะครับก็ ต้องปรับตัวครับต้องปรับตัวต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อ รับโอกาสที่มันกำลังเข้ามามากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้ผมพูดตามตรงว่า พลังงานหลักๆคือ มันกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดี มากๆและเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักนะครับหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วก็ชีวิตก้าวหน้าขึ้น มันกำลังจะเข้ามาแต่ว่าก่อนที่มันจะเข้ามาเนี่ยผมอยากฝากคีย์สำคัญเอาไว้เลยนะเวลานี้ว่า พยายามพัฒนาตัวเองเสมอ พยายามปรับตัวยืดหยุ่น เรียนรู้นะครับกับชีวิตทุกๆวัน นะครับเพราะดวงคุณเนี่ยกำลังจะเปิด นะและถ้าดวงเปิดเมื่อไหร่เนี่ยมันมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้พร้อมรับมือกับมันได้นะครับ 8ไม้ครับ4ถ้วย และเด็กไม้ครับ ราอัศวินเหรียญครับ The Wheel of Fortune ครับ1ไม้ครับ7ดาบครับ ราชินีดาบ2ดาบ แล้วก็สเตรงครับ น่าจะเป็นเรื่องงานครับเป็นเรื่องงานน่าจะมีโอกาสอะไรบางอย่างหรือบางคนอาจจะได้เริ่มงานทำอะไรบางอย่าง ใหม่ๆในการเติบโตในชีวิตมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสแห่งการเติบโตบางคนมีโอกาสเดินทางมาทำงานไกลจากที่เดิมนะ มีโอกาสได้ลองทำสิ่งใหม่ๆคือเอาง่ายๆเป็นช่วงเวลาแห่งการก้าวหน้า ต้องบอกว่าโอเคแหละ ข้อความตรงนี้มันเป็นข้อความที่ดีแต่ความสำคัญของข้อความวันนี้คือเรื่องอะไร คือผมต้องบอกว่า มันมีบางอย่างที่คุณต้องเข้าใจนะครับ คือทุกความก้าวหน้าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีผลเสียแน่นอน 1. มีคนอิจฉา 2. เราอาจจะปรับตัวยากปรับตัวไม่ทัน หรือเกิดความอึดอัดไม่สบายใจกับสิ่งใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย แต่ว่าพลังงานไม่ได้ขึ้นมาว่าจะยอมแพ้เพราะคนกองนี้พลังงานเป็นคนใจสู้เป็นคนกล้าหาญ นะเป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมใคร แต่เป็นคนใจใหญ่เป็นคนใจดี นะครับใครดีมาดีกลับเอางี้ดีกว่าใครดีมาดีกลับใครร้ายมาร้ายกลับ คำแนะนำจากหน้าไพ่ที่ผมจะแนะนำแบบสั้นๆ คือโฟกัสแต่ตัวเอง ทำแต่สิ่งที่ตัวเองทำคือเอาง่ายๆนะถ้าเป็นการทำงานนะคือว่าเราไปเพื่อทำงานให้ดี ไม่ใช่ไปเพื่อ สนใจสิ่งรบกวนอ่ะคือมันจะมีคนที่ มันจะมีพลังงานเรียกว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่ อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจได้เวลาได้ยินเวลาเห็น คุณอาจจะไม่ชอบ สิ่งสำคัญของการเติบโตคือคุณต้องปิดเสียงรบกวน ให้ได้ และโฟกัสต่อความสำคัญในชีวิตของตัวเอง อะไรที่ไม่จำเป็นคุณต้องตัดทิ้งและปล่อยวางให้ได้ บางครั้งมันอาจจะดูเหมือนเย็นชาบางครั้งมันอาจจะดูเหมือนเมิน แต่มันจำเป็นครับ เราต้องเลือกฟังแต่สิ่งที่ดี เลือกมองเลือกสนใจแต่สิ่งที่ดีและเลือกทำแต่สิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคนกองนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงโฟกัสและใส่ใจกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองอย่างแท้จริงจะดีที่สุด นะครับ เพราะคนกองนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนใจร้อนนะฮะ และเป็นคนแบบ ไม่ยอมคนนะครับ ราชินีไม้และราชินีเหรียญนะครับและคุณจะกลายเป็นคนเก่งครับ โฟกัสกับสิ่งที่คุณทำโฟกัสกับเป้าหมายและงานที่คุณทำแล้วคุณจะเติบโตและการเงินการงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าและดียิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ8ดาบครับ1เหรียญครับ Justice ครับและ The Empress ครับ พลังงานดีมากนะคนกองนี้นะคุณกำลัง อยู่ในช่วงที่ดวงกำลังก้าวหน้านะ กำลังมีโอกาสดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้น พยายามใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตเยอะๆอย่าใช้อารมณ์นะครับ เวลามีเรื่องไม่สบายใจเวลา เหนื่อยหรือว่ามีความคิดมากในเรื่องอะไรก็ พยายามพาตัวเองออกไปเที่ยวไปพักผ่อนไปซื้อของอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองบ้างเพื่อเป็นการตอบแทนในการทำงานหนักในการต่อสู้ของเรานะครับมันก็จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากขึ้นนะครับ นะครับก็คนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า พลังงานเหมือนกับแนะนำง่ายๆนะคือยิ่งให้ยิ่งได้ ถ้าคุณมีโอกาสตอบแทนหรือมีโอกาสช่วยเหลือหรือมีโอกาสมอบสิ่งใดให้ใคร จงทำด้วยความไม่ลังเล แต่ฟังให้ดีนะครับอย่าเข้าใจคำนี้ผิด คือบางครั้งเนี่ยอย่าให้ จนตัวเองเดือดร้อนผมจะทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลย ให้เท่าที่ให้ได้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ คืนใดมืดที่สุดจะเห็นดาวชัดที่สุด วันใดทุกข์ที่สุดจะเห็นว่าใครรักเรามากที่สุดนะครับผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ครับ ข้อความสำคัญจากเบื้องบนถึงคุณครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับนึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา ขอพลังงานนำทาง3ใบครับ โอ้โหใบแรกครับอย่างครับ ผมจะพูดสั้นๆแบบเป็นคำพูดแบบที่ผมรู้สึกว่า ทรงพลังแล้วก็น่า จะแบบ ตอบคนกองนี้ได้ดีมากๆถึง บางอย่างที่คุณกำลังไม่สบายใจหรือบางอย่างที่คุณกำลังทุกข์ใจนะ พลังงานจากไพ่3ใบนี้บอกง่ายๆว่าจงเริ่มทำ สิ่งที่ควรทำ และคุณจะมีความสุข นะครับ เอาไว้ง่ายนะครับ ถ้าชีวิตคุณมีปัญหา คุณต้องแก้ไขมัน นะครับ ถ้าคุณ รู้ว่าคุณมีหนี้มีสิน และหนี้สินเนี่ยแหละเป็นตัวปัญหาที่ทำให้คุณไม่เจริญก้าวหน้าที่ทำให้คุณมีปัญหาครอบครัว ที่ทำให้คุณนั้น เจ็บปวดไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ลุกขึ้นมา ลงมือทำตั้งใจ แก้ไขตรงนี้ซะนะครับ หรือ คุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรนะครับคุณมีเป้าหมายคุณมีความฝัน และคุณรู้ว่าถ้าคุณทำมันเนี่ยคุณทำได้ดีแน่ จงทำซะ เพราะบางอย่างที่มันทำให้คุณทุกข์ใจเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกให้คุณลงมือทำ เพื่อเติบโต เพื่อ พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่าเดิมสามารถทำได้มากกว่านี้เป็นคนที่ดีได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนกองนี้ความสุข อยู่หลังการลงมือทำอะไรบางอย่างที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเองนะครับ The Empress ครับ ราชาดาบ5ถ้วย5เหรียญครับ The Tower เอาแล้วฮะ พลังงานดุเดือดมากฮะ เด็กถ้วยครับเด็กเหรียญครับ1ดาบครับ The Moon ครับ The Hierophant ครับและ อัศวินถ้วยครับ ผมเชื่อว่า คนกองนี้มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณกำลังกังวล แน่นอนนะครับ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณกำลังกังวลแน่นอนแต่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองที่ดีนะ เป็นคนมีความคิดในเชิงที่ดีมีความคิดในเชิงบวกเป็นคนไม่ยอมแพ้กับความคิดของตัวเองอะคือ โอเคแหละบางครั้งมันเหนื่อยบางครั้งมันท้อแต่คุณก็จะสามารถมีความคิดอะไรบางอย่างที่ พาให้ตัวเองผ่านไปได้ คุณเป็นคนที่มีบุญนะมีบุญในการแบบสามารถมีความสุขในชีวิตกับเรื่อง ต่างๆได้ถึงแม้ว่าณเวลานั้นชีวิตอาจจะเกิดปัญหาอยู่ซึ่งมันเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมอยากให้คุณตั้งใจตามพลังงานหน้าไพ่เลยลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยความเด็ดขาด ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นนะครับ ถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะยากมันอาจจะต้องยอมเสี่ยงยอมทำอะไรบางอย่างเพื่อ คือถ้าเรารู้ว่า ทำสิ่งนี้แล้วมันดีแน่ ขอให้ทำ ถ้ารู้ว่าตัวเองทำได้ขอให้ทำ นะคนกองนี้ผมบอกเลยนะว่าชีวิตเนี่ย ความรู้สึกของตัวคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะ เมื่อคุณเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างที่สมควรทำนะผมพูดแค่นี้เลยนะว่าคุณเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ย คุณจะเกิดความคิดใหม่ความรู้สึกใหม่พลังงานใหม่ นะครับ และชีวิตของตัวคุณมันจะดีขึ้น นะครับคือคุณจะเป็นนายของชีวิตตัวเองมากขึ้นนะ ไม่ใช่ปล่อยให้ความกลัวหรือ อะไรบางอย่างมาบงการตัวคุณนะ แต่ถ้าคุณเริ่มลงมือทำ นะครับ คุณจะเริ่มเป็นคนควบคุม ชีวิตของตัวเองมากขึ้นและคุณจะเรียกได้ว่า ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้เนี่ยณเวลานี้พยายามใจเย็นๆนะครับ แต่ขอให้เริ่มคิดและเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างที่จะสร้างผลดีต่อตัวคุณเอง และชีวิตของตัวคุณด้วย นะครับ ผมจะพูดสั้นๆแค่นี้ผมว่าข้อความสำคัญของตัวคนกองนี้คือเรื่องนี้แหละนะครับ Judgment ครับการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงแล้วครับ นะการเปลี่ยนแปลงข่าวดีบางอย่างเซอร์ไพรส์บางอย่างที่คาดไม่ถึงกำลังจะเกิดขึ้นและคุณต้องต่อสู้ครับ นะ เราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยฮะ กล่องที่3ครับและยิ่งนะ ใช้พลังงานชุดไวกิ้งนะ ยิ่งต้องเดือดยิ่งต้องต่อสู้นะครับ3ไม้ครับ The Sun ครับเป็นไงครับ เห็นไหม The Sun เป็นพลังงานที่ดีที่สุดในหมวดไพ่และวันนี้ The Sun เพิ่งขึ้นมา ให้คนกองที่3ครับ นะวันนี้ The Sun ยังไม่ขึ้นเลยสักใบ แต่คนกองที่3วันนี้ได้แล้ว นะครับนะเราจะไม่พูดกันเยอะมากเพราะว่าพลังงานบอกทุกอย่างแล้วว่า ลงมือทำซะลุยฮะอย่ากลัวฮะ นะความสุขความสำเร็จความสมหวังรอคุณอยู่สิ่งดีๆรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีเพื่อตัวเอง นะครับ ถ้ารู้ว่าควรทำอะไรจงทำซะไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ครับขอให้เริ่มต้น ทีละเล็กทีละน้อยวันละก้าวก็พอ นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะฮะคนกองที่3นะครับ นี่คือข้อความสำคัญถึงคุณครับ นะครับ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ คำแนะนำที่ผมอยากแนะนำก็คือว่า พยายามนั่งสมาธิบ่อยๆถ้าทำได้สวดมนต์ก่อนนอน นะหรือสวดมนต์ตอนไหนก็ได้ที่แบบที่นึกขึ้นได้แต่ว่าพยายามทำในช่วงก่อนนอนหรือตื่นเช้าขึ้นมาพยายามนั่งนิ่งๆหรือว่าพยายาม คือมีเวลาอยู่กับตัวเองอ่ะจะดีมากๆกับคนกองนี้นะเพราะคุณจะเห็นพลังงานของตัวคุณมากขึ้นเห็นพลังงานบางอย่างที่มันจะช่วยทำให้คุณมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ในเมื่อไม่มีอะไรที่แน่นอน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่ เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน